เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยวันนี้นะนง
ครับ
เรื่องของคนนี้ก่อนศราวุฒิมาสุข
อ่า
คือตอนแรกเนี่ยคนก็ถามว่าไปไหนก็มีทั้งฝ่ายอะอย่างเป็นรองประธานสโมสร
อืม
แล้วก็มีคนจากวงในต่างๆบอกศราวุฒิไปอยู่นู่นไปอยู่นี่มีการติดหนี้พนัน
อืม อืม อืม
แต่เรายังไม่ได้ฟังจากตัวศราวุฒิมาสุข
อ่าใช่คือใช่ต้องต้องเอาที่ตัวเลยนะครับคือคนอื่นเนี่ยบางทีมันใช่ไม่ใช่มันจริงไม่จริงมันยังไงอ่ะว่าต่อ
แล้ว อ่า ครับ นะแต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาประกาศว่าศราวุธเนี่ยให้ไปหาบิ๊กอ๊อดนายกบอลไทยหน่อย
อืม อืม อืมอืม
จะได้ช่วย คิดวิธีการแก้ปัญหา
ครับ
ถ้า ถ้าเกิดเกิดอะไรเนี่ยแหละก็ไปซึ่งศราวุฒิมาสุขวันนี้ไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วนะครับ
อืมอืมอืม แล้ว
ไปเมื่อช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะตามรายงาน
อืม
แล้วคือเขาไปชี้แจงประเด็นต่างๆเรื่องข่าวลือที่เขาติดหนี้พนัน
อืม อ่า
ที่หายตัวไปเพราะหนีหนี้
ครับ
ตามที่มีข่าวออกมานะนะนง
อืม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 
แล้วก็ปัญหานู่นนี่ต่างๆศราวุฒิมาสุขเขาได้ให้ข้อมูล
ครับ
ว่า เขาเนี่ยมีปัญหาหลายด้านนะครับทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาด้านการเงิน
ครับ อืม อืม
แต่เขาบอกว่าปัญหาด้านการเงินเนี่ย
ครับ
ยืนยันเลยว่าไม่เกี่ยวกับการเล่นพนันฟุตบอลแต่อย่างใด
อ่า
อันนี้เป็นคำพูดของเขา
อ่าอ่าอ่าคำพูดของเขาอ่า
ส่วนปัญหาครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากตนเองเนี่ยได้แยกทางกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
และยังเป็นปัญหาการตกลงเรื่องการเลี้ยงดูบุตร
อ่าอ่าอ่าใช่มีลูกก็ต้องดูแลกัน
ครับผมแต่ตอนนี้ตกลงได้เป็นที่เรียบร้อยคือภรรยาดูส่วนเขาเนี่ยจะ
อ่า ส่งเงิน
ส่งเงินเป็นค่าใช้จ่าย
อ่า แต่ไม่บอกยอดว่าเท่าไหร่เดือนหนึ่งไม่รู้ไม่ได้บอกแต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็ได้มีความรับผิดชอบไป
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก อืม และสำหรับปัญหาด้านการเงินอีกหนึ่งเรื่องของศราวุธเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาเคยสังกัดสโมสรใหญ่
อืม อืม อืม
เคยอยู่อะไรบ้างอะ บีจี
เมืองทอง
เมืองทอง
เมืองทองบีจีอ่า
แล้วเงินเดือนเขาบอกมีเงินเก็บเป็นยี่สิบล้าน
เหรอ
เห็นในข่าวนะนง
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเคยอยู่ในทีมใหญ่และได้รายได้จำนวนมาก
อืม
จึงไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมากนัก
ครับ
แต่ต่อมาเมื่อสังกัดสโมสรเล็กลงรายได้เริ่มไม่เพียงพอ
อืม อืม
จำจำเป็นต้องไปหยิบยืมจากเพื่อนๆและญาติทำให้เกิดความเครียดจากปัญหาส่วนตัวดังกล่าวและประกอบกับช่วงนี้เนี่ยฟุตบอลไทยลีกเลื่อน
อ๋ออ่า อืม อืม อืม
จากปัญหาไวรัสโควิดสิบเก้า
กระทบหมดอ่า
แล้วศราวุฒิมาสุขเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปใกล้ชิดกับคนที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นไวรัสโควิด สิบเก้า
อ่า
ทำให้เขาเกิดความเครียดมากขึ้น
อืม
และเกรงว่าถ้าหากไปร่วมซ้อมกับสโมสรเนี่ยจะเป็นพาหะแพร่เชื้อ
ครับ
เลยตัดสินใจแยกตัวไปอยู่ตามลำพัง
อืม
ไม่ยอมติดต่อกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อหลบหนีสภาวะความเครียดต่างๆที่รุมเร้าอยู่ระยะหนึ่งจนพ้นกำหนดเวลาเวลากักตัว
ครับ อืม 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 ครับ
และเขาก็ยืนยันว่าอยากกลับมาเล่นฟุตบอล อาชีพอีกครั้ง
อ่าอันนี้คือ ที่ผ่านมา
อ่า
อ่าทีนี้ก็ไปดูกันเองนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าคือที่ผ่านมา
นะ
มันเหมือนกับเป็นการคาดการคาดคะเน
อ่าคาดการณ์ลือ
หรือหรือการฟังจากคนโน้นทีคนนั้นที
ครับผม อ่า
ผมก็ยังงงผมว่าเราจะเชื่อยังไงหรือจะเป็นยังไงหรือมันเสียกันเยอะแยะมากมายถึงกับหนีเหรออะไรเงี้ย
อ่า มันเป็นหลายล้านเลยนะ
มันมันเขาบอกเป็นหลักล้านแต่นี่ก็ต้องฟังจากเขาในเมื่ออ่ะเขาชี้แจงมาอย่างนี้เรื่องของโควิดเรื่องของคือก็แต่ก่อนหน้านี้อยู่กับทีมใหญ่เงินทองมันก็อาจจะเยอะเออเงินเยอะแต่ทีนี้ฝีเท้าอายุลดลงไปอะไรลงไปจากทีมใหญ่ลงไปทีมเล็กแน่นอนค่าใช้จ่ายมันก็ต้องลดตามทีฟ้าฝีเท้านะไม่ใช่คุณไปลงทีมเล็กแล้วเงินมันจะเยอะก็ไม่เออแต่ค่าใช้จ่ายยังคงอยู่อ่าอันนี้ก็ต้องฟังคือต้องฟังทั้งสองฝ่าย
อ่า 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 ได้เยอะอยู่แล้ว ครับ อ่า อ่า ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม อ่าอ่า อืม
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ว่าใครคิดยังไงก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ว่าณวันนี้
อืม ครับ
ในช่องของเราหรือในช่องทุกๆช่องทุกเพจทุกอะไรเนี่ยที่เขาเสนอข่าวเรื่องนี้
ครับ อืม
ก็ทุกคนก็ได้ทราบหมดแล้วว่าทีนี้ก็ไปคิดกันเองว่ามันเป็นยังไงยังไง
อ่า อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมแนะนำว่านี่คือสิ่งที่จะบ่งบอกให้กับนักทุกคนบอกกับทุกคนทุกฝ่ายว่า
อ่า
ระวัง
สำคัญเลยนะนง
สำคัญเลยช่วงเก็บเงินเก็บทองได้เยอะๆเนี่ยคุณต้องระวังเลย
ครับ ใช่
แล้วมันเนื้อหอม
อ่า
เออมันเนื้อหอมแล้วคนเราเนี่ยมันอยู่ๆมันมีเงินเข้ามาเยอะเนี่ยมันจากที่ไม่เคยคิดทำอะไรมันก็คิดบางคนก็ออกไปลงทุน
อ่า อ่า
บางคนก็คิดว่าเฮ้ยตรงนี้มาเอาไปตรงนั้นดีกว่า
อ่า
เพิ่มได้มาหน่อยหนึ่งเสียก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เราก็มีเงินส่วนนี้อยู่แต่พอถึงวันหนึ่งมันถลำลึกเข้าไปไอ้ตรงนี้
มูลค่า อ่า อืม น่ากลัว
สำคัญต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวัง
ครับ
อันตราย
นะ
มันจะมันเกิดขึ้นมาแล้วมันอันตรายและสุขภาพจิตเสียครอบครัวโน่นนี่นั่นมันเยอะแยะมากมายอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับนักฟุตบอลนะครับแล้วก็รวมทั้งพวกสตาฟโค้ชทั้งหลายซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเงินเยอะ
แล้วคือ ใช่
แม้แต่ผู้ตัดสินเองเหอะ
ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ก็น่ากลัวเหมือนกันฉะนั้นไอ้พวกที่เมียมีเมียหนึ่งเมียสองเมียสามมาระวังด้วยเตือนกันไว้
คือเป็นเรื่องที่ที่ที่มันเป็นข่าวดัง
อ่าใช่ใช่
มันไม่ใช่ระดับแค่วงการกีฬานะนง
เออที่
มันเป็นระดับแบบของเมืองไทยเลยนะคือสื่อทุกสำนักตีข่าว
อืม ถูก
นะอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยหายตัว
อ่าอะไรเงี้ย
ซึ่งคำว่าหายตัวไปเนี่ยมันสามารถแปลได้หลายความหมายนะนงใช่ไหมล่ะแต่สุดท้ายแฟนบอลไทยก็ใจชื้นที่ที่เขาไม่ได้หายตัวเพราะโดนอะไรต่างๆแต่เขาเนี่ยยังไปหาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแล้ว
ถูกถูก อืม อ่า อืม
แล้วก็ได้ออกมาชี้แจงแต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเขาได้ตั้งคณะกรรมการนะ
อืม ครับ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาแนวหาแนวทางช่วยเหลือศราวุฒิ_มาสุขต่อไป
อืม ครับ
คือ
ทุกฝ่ายก็ช่วยกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับผม โอ้โหก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ต้องรอติดตามแล้วก็ผมว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่
ครับ อืม รุ่นใหม่ๆโดยเด็กที่กำลังจะขึ้นมา
ๆใช่ไหม
ซึ่งโลกโลกของความศิวิไลซ์โลกของเงินการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันหอมหวานไง
ครับผม
สิ่งต่างๆมันเข้ามาเยอะนะครับ
ใช่และอีกอย่างศราวุฒิ_มาสุขเป็นเป็นแบบนักฟุตบอลที่อาจจากโนเนมติดทีมชาติย้ายทีมใหญ่แบบภายในเวลา
อืม ใช่ใช่ใช่
หนึ่งถึงสอง
อืม
ปีมันกลับกันเลยใช่ไหมล่ะ
กลับกันเลยนะก็เป็นบทเรียนนะครับแต่ว่าก็ไม่ตอนนี้ยังเล่นฟุตบอลได้ก็ยังถือว่าไม่เลวไม่ไม่ย่ำแย่มากนะก็กลับมากลับตัวกลับใจถ้าสมมติยังเล่นฟุตบอลอยู่แน่นอนเรื่องของเงินเรื่องของอะไรมันก็ยังพอมีได้อยู่นะก็ตั้งหน้าตั้งตาใหม่นะครับถ้าสมมติว่ามันเรื่องของการพนันจริงๆก็อย่าไปยุ่งกับมันหรือยุ่งแบบน้อยๆก็ได้แบบผมเนี่ยเล่นคู่สามร้อยสี่ร้อย
ครับผม อ่า ครับผม อ่า
<laughs> แค่นั้นแหละ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า